I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm all.
สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้มาเจอเจอ Kaegiezz Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋จะขอทำเป็น mini vlog นั่นเองมาดูสงกรานต์ของชาวสะเนพ่องนะคะ ที่สังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะบรรยากาศแบบว่าคนเริ่มคึกคักกันแล้ว แต่ละคนนะคะก็จะแต่งตัวสวยงามมาร่วมงานเป็นชุดพื้นเมืองเหมือนอย่างที่เก๋ใส่ตอนนี้นะคะทุกๆคน เออเขาจะมีการทำกิจกรรมมีการทำพิธีต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดเลย เอาเป็นว่าจะมีพิธีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเก๋จะเก็บภาพมาฝากกันนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน เกดได้มีโอกาสมาร่วมงานประเพณีสงกรานต์ที่วัดสะเนพ่อง อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งงานในวันนี้จะมีชาวบ้านเชื้อสายกะเหรี่ยง จากบ้านสะเนพ่อง และจากพื้นที่ต่างๆ มาร่วมงานกันอย่างมากมาย ประเพณีสงกรานต์บ้านสะเนพ่อง จะถือเอาวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า เป็นวันมหาสงกรานต์ค่ะ โดยพิธีการจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ เราจะเห็นชาวบ้านมาช่วยกันจัดงาน มีการนำไม้ไผ่มาเตรียมไว้ เพื่อเอามาประกอบพิธีขอขมาต้นโพ และพิธีค้ำต้นโพ ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าต้นโพนั้นเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า มีการขนทรายจากแม่น้ำโรคีมาก่อเป็นเจดีย์ทราย โดยมีความเชื่อกันว่าการได้ร่วมก่อเจดีย์ทราย เป็นการต่ออายุให้ตนเอง มีการร่วมทำบุญโดยการบริจาคเงินตามกำลังศรัทธา และใช้น้ำขมิ้นส้มป่อยประพรมปลาที่อยู่ในถัง เพื่อนำปลาไปปล่อยลงในแม่น้ำโรคี หลังจากทำความสะอาดสะพาน ซึ่งพิธีทำความสะอาดสะพานนี้เก็บพลาดไปอย่างน่าเสียดายเลยล่ะค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเก๋กำลังจะไปทำบุญปลากันนะคะ นี่เรามีเหรียญแล้ว นี่นะคะ เราก็จะหยอดไปในนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ นำส่งน้ำส้มปล่อยนะคะ มา ตรงปลา ทุกคนตอนนี้เราได้กระบอกไม้ไผ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปตักน้ำกันนะคะ เราจะไปตักน้ำกันที่ลำธาร แล้วก็เดี๋ยวเราตักน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเอา กระบอกอันเนี้ยไปวางไว้ตรงต้นโพตรงนู้น ไปตักน้ำกัน ตอนนี้ทุกคนกำลังเอากระบอกไม้ไผ่นะคะ มาตักน้ำกัน ตักน้ำกันทุกคน แต่ว่าจะมีลูกออสด้วยอ่ะ อืม ลูกออสจะเข้าไปในนั้นหรือเปล่า มันเหมือนไม่เต็มอ่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว เห็นยัง นี่
ภาพที่เห็นนี้นะคะเป็นภาพที่ชาวบ้านกำลังต่อแถวนะคะร่วมกันตักบาตรใต้ต้นโพที่เสมือนกับได้ตักบาตรต่อหน้าพระพุทธเจ้าด้วยนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่บาตรกันนะคะ มีข้าวเตรียมไว้แล้ว ตอนนี้ทุกคนกำลังเอาน้ำในกระบอกไม้ไผ่นะคะ ไปรดที่ต้นโพนะคะ แล้วก็ล้างต้นโพ แล้วก็ เตรียมนำไม้มาค้ำกันแล้ว ดูสิทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเห็นไม้ค้ำต้นโพกันอย่างเยอะแยะเลย
Yeah, wait a minute, wait a minute. Don't you leave me before I.
กิจกรรมต่อไปนะคะก็คือร่วมพิธีอัญเชิญพระแก้วขาวออกจากศาลาวัดสะเนพ่องมายังศาลาพิธีให้พระภิกษุแม่ชีและชาวบ้านทำพิธีส่งน้ำซึ่งเก๋นะคะก็มีบุญได้ร่วมส่งน้ำพระแก้วขาวเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตด้วยล่ะค่ะ สำหรับพระแก้วขาวถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอยู่คู่บ้านคู่เมืองสังขละบุรีมาตั้งแต่ยุคพระศรีสุวรรณคีรีเป็นเจ้าเมืองสังขละบุรีและได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่สามโดยบ้านสะเนพ่องในอดีตนั้นเป็นที่ตั้งของเมืองสังขละบุรีเก่าค่ะ กิจกรรมประเพณีสงกรานต์ลำดับสุดท้ายคือชาวบ้านร่วมกันส่งน้ำพระผ่านกระบอกไม้ไผ่ที่นำมาผ่าซีกแล้วเรียงทอดยาวต่อกันซึ่งเอกลักษณ์ของที่นี่คือจะให้ชาวบ้านทั้งชายและหญิงมานั่งคุกเข่าเรียงกันกลายเป็นสะพานมนุษย์เพื่อให้พระสงฆ์เดินบนหลังเริ่มตั้งแต่บันไดศาลาวัดมายังซุ้มอาบน้ำบริเวณปลายกระบอกไม้ไผ่สำหรับการทำสะพานมนุษย์เพื่อให้พระสงฆ์เดินเหยียบบนหลังนั้นชาวบ้านมีความเชื่อกันว่าเป็นสิริมงคลต่อชีวิตและจะทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะอาการปวดเมื่อยนั่นเองค่ะ
เบาๆได้ผู้ใจน้องน้องฟ้าอย่าน้องไหลอ่ะเออเอาละผู้ใจของแต่อ่าผู้ใจน้องช้าแต่ตะกาพยาไหนกระลาบอเบาๆได้ตะข้าหรอตะกาเนี่ยอ้าวพร้อมยัง พร้อมเทได้เลยเทน้ำได้เลย สาธุสาธุสาธุ นะอ่า นะอ่านี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะก็เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาอ่านานแล้วนะขันเดียวพอขันเดียวพอเพราะว่าหลายขันเดี๋ยวน้ำเยอะนะ
เพิ่งเล่นน้ำ
เอออย่าเพิ่งเล่นน้ำนะอ่าขันเดียวพอขันเดียวพอนะขันเดียวพอ นะเป็นพิธีเป็นพิธีขันเดียวพอเพราะว่าเราต้องเตรียมน้ำอีกหลายลูกนะ เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าการที่จะทำสะพานนั้นเราไม่มีไกยจิตว่า จะต้องเป็น อาบัติต่างๆนะไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งเจตนาถือว่าเรานั้นเป็นสะพานนะให้ข้ามไปได้อย่างปลอดภัยนะอย่างราบรื่น พวกนี้จะเราแค่เชฟเอ้ เอ้พวกนี้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะพวกนี้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วยังไหวอันนี้เนี่ยเนี่ยไม่ธรรมดานะรับน้ำหนักได้ประมาณสักหกสิบอ่า อ่ะอากาศยานิมนต์องค์ที่สองต่อไปนะครับ น้องเติมความที่ไม่ได้